KOOHOOPodcast ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง
ขอต้อนรับเข้าสู่ความรื่นรมของชีวิตนะคะกับสิ่งเล็กๆง่ายๆที่มีแง่งามและความสุขรออยู่ในอ่านเล่นเป็นเรื่อง EP นี้ค่ะ
อ่านเล่นเป็นเรื่อง
ต้อนรับเข้าสู่อ่านเล่นเป็นเรื่องกับพวกเรา3คนค่ะบัวพันควายค่ะ
นุแสนแสบค่ะ
และวันคลองสานค่ะ
ค่ะวันนี้มาด้วยบรรยากาศพลิ้วๆเลยนะคะ
งามๆ
อืม
สบายสบาย
ใช่
แล้วก็ต้องแพ็คกระเป๋าเดินทางกันด้วยนะคะ
ตอนนี้ไปได้เหรอคะ
เนาะ
คะ
ตอนนี้ยังไปไม่ได้
ตอนนี้จะยัง
ก็ไปในความคิดของ
<laughs> เก็บไว้ก่อน
เอ
เราไปทาง
อืม
อ
จินตนาการไปผ่านงานเขียนของคุณวงศ์ทนงชัยนรงค์สิงห์นะคะหรือว่าพี่โหน่ง
ใช่
นี่นะคะ
ใช่
ก็จะพาเราเดินทางไปสู่ดินแดนของพระอาทิตย์อุทัย
โอ้โห
อืม
ที่ตอนนี้
พา ไทยด้วย
สถานการณ์ย่ำแย่เหมือนกัน นะคะที่ประเทศญี่ปุ่น
อื
นะคะเพราะว่าทาง
เออ
ม
เรื่องของสถานการณ์ของโควิด -19 เนาะแล้วก็ปัญหาด้านเศรษฐกิจด้วยนะคะญี่ปุ่นตอนนี้ก็
อืม ใช่
เรียกว่าอาการสาหัสทีเดียวนะคะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ค่ะสถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่พี่โหน่งจะพาเราไปสัมผัสกับแง่งาม ของความสุขแบบเรียบง่าย
อืม
นะคะซึ่งอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของชนชาติญี่ปุ่นเลย
ใช่
ค่ะ
เล็กๆแต่ไม่ธรรมดา
ใช่แล้วก็เมืองที่พี่หน่งจะพาไปเนี่ยเป็นเมืองที่อาจจะไม่ค่อยได้มีใครคิดถึงนักเพราะ
นะคะ
ค่ะ
ว่าถ้าเราไปญี่ปุ่นเราก็จะนึกถึงโตเกียวโอซาก้า
โต เออ
อะไรนะก็คือเมืองใหญ่ๆอ่ะ
โตเกียวเกียวโตโอซาก้าฟุ
ค่ะ
เออ
กุโอกะอะไรก็ว่ากันไปนะคะ
เมืองใหญ่ๆไปแต่ว่าเมืองเนี้ยเป็นเมืองเล็ก
ค่ะ
ค่ะ
ๆเรียกว่าเป็นชนบทของญี่ปุ่นเนาะ
เราพูดถึงชื่อหนังสือกันก่อน
เออ
อ่า
นะคะหนังสือเล่มนี้ชื่อว่าทำอะไรเล็กๆง่ายๆก็มีความสุขได้ค่ะ
อืม
มีภาษาญี่ปุ่นด้วย
อ่านไหมคะ
ไม่ค่ะ
<laughs>
<laughs> ที่ไม่ใช่อะไรนะคะ
อ่านไม่ออกค่ะ
อ่านไม่ออก <laughs>
ค่ะ
นั่นแหละค่ะเล่มนี้แหละค่ะเขาจะพาไปที่เมืองซากะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเมืองชนบทเล็กๆในญี่ปุ่น
ค่ะ
เออมีความละมุนอะเอาจริงๆคือมันเหมือนเป็นการเล่าเรื่องของพี่โหน่งเนาะ
ใช่เป็นเรื่องเป็นเรียกว่าเป็นบันทึกการเดินทางแล้วก็เป็นงานเขียนเรื่องของการเดินทางเล่มแรกของพี่โหน่ง
คือ ค่ะ
ค่ะ
แล้วว่าไปเดินทางไปญี่ปุ่นครั้งเนี้ย
อือฮึ ค่ะ
มีเรียกว่ามีการเตรียมตัวแหละเพราะว่า
อ่า
เกริ่นนำพูดกันไว้ก่อนแล้วเพราะว่าพี่โหน่งเองก็ได้รู้จัก
อืม
คนญี่ปุ่นคนหนึ่งซึ่งมาทำงานที่เมืองไทย
ค่ะ
เรียวตะใช่ไหม
คุณเรียวตะ
อ่
คุณเรียวตะ
ใช่
า
ใช่
แล้วก็มาเขียนคอลัมน์เมื่อก่อนนี้จะเขียนอยู่ในอเดเนาะ
ค่ะ
ก็คือจะเขียนคอลัมน์ให้กับพี่โหน่ง
อือฮึ
แล้วก็ได้รู้จักกัน
อืม
แล้วคือจริงๆเรียวตะเขาตั้งใจว่าจะอยู่เมืองไทย <laughs> ใช่
จะมาอยู่ที่ประเทศไทยเนาะน่ารักมากเนาะความคิดของเขาอะเออ
คิดว่าจะมาอยู่เมืองไทยตลอดไปเลย
ค่ะ
มันทำให้ตอนที่หนูอ่านว่าที่เขาบอกว่าอยากมาอยู่ที่ประเทศไทยเราคิดว่าในขณะที่เราเป็นคนไทยเราอยากไปอยู่ที่ญี่ปุ่นเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอนที่
เราอยากไปอยู่ญี่ปุ่น
แต่พี่ไม่เคยอยากไปอยู่ญี่ปุ่นเลยนะ
แบบเออ
<laughs> เอาจริงๆเออ
เอาจริงๆแต่หนูอยากนะหนูรู้สึกว่าบ้านนอกที่ญี่ปุ่นอะ
ค่ะ
น่าอยู่
อืม
อืม
คือไปชั่วคราวอะได้สำหรับพี่วันเนี่ยแต่ถ้า
ได้
อืมอืมอืม
อยู่ยาว ไม่น่าจะเหมาะกับเราเท่าไหร่นี่
ที่สำคัญเรากลัวด้วย
อืม
นะคะ
ญี่ปุ่นมีใช่ภัยพิบัติเยอะ
ภัยพิบัติเหรอคะอาๆๆอาๆค่ะ
เราก็เลยเดี๋ยวกลัวเรารับมือไม่ได้อะ
ค่ะอ่ะ
พูดถึงเดียวตะ
กลับมาค่ะ
อืม
อ่ะกลับมาที่เดียวตะ
ค่ะ
<laughs> คือเดียวตะก็มาอยู่ในประเทศไทยนะแล้วไม่คิดว่าจะได้กลับไปที่ญี่ปุ่นอีก
ค่ะ เออ
จนกระทั่ง ได้แต่งงาน
นั่นแหละ กับคุณหน่อย
กับคุณหน่อยซึ่งเป็นคนไทย
ค่ะ
แล้วก็ตัดสินใจว่าจะไปกลับไปอยู่ที่บ้านของตัวเอง
ค่ะ
อืม
นั่นแหละเขาก็จะมีการเหมือนกับว่ามีการสอบเนาะเป็นข้าราชการในตำบลในนั่นแหละ
ในเมืองเขาอะอืม
เออในเมืองนั้นแหละเนาะมันชอบคุณเรียวตะที่บอกว่าคนญี่ปุ่นที่เป็นหัวหน้าเนาะบอกว่าคุณเรียวตะเนี่ย
อืม
ไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นไม่ได้หรอก
ใช
ค่ะ
กับคนญี่ปุ่นไม่ได้หรอกมันก็เลยเหมือนเป็นแรงผลักดัน
่
อืม
ให้คุณเรียวตะเนี่ยสอบเนาะเป็นข้าราชการในเมืองสกะนั่นแหละอืม
อืม ใช่ใช่คือญี่ปุ่นเขาก็จะคล้ายๆเราเนาะ
อืม ค่ะ
คือเขาจะคิดว่าการที่ทำไปทำข้าราชการเนี่ย
ค่ะ
จะดูแบบดูดีเนาะ
ใช่ มันมั่นคงไงมันเป็น่งานที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีอารมณ์แบบสมัยก่อนก็ซามูไรใช่ไหม
เออใช ใช่ ใช่ใช
ค่ะ
เออนั่นแหละเป็นคนชนชั้นสูง
่ เออ
<laughs> เออ
คือแบบว่าดีอะไปเป็นข้าราชการแล้วดีก็จะ
ค่ะ
อืม
ความคิดที่ก็จะคล้ายๆกับคล้ายๆกับบ้านเราเนาะ
อืมอืม ก็นั่นแหละ
ทีนี้แหละ
ก็ไป
พอคุณเรียวตะกลับไปนะกลับไปประเทศเขาไปเป็นข้าราชการ
อืม อืม
เกี่ยวกับเรื่องของการเรื่องของการท่องเที่ยวเนาะ
ใช
ค่ะ
่
เรื่องการท่องเที่ยวในเมืองซากะ
ที่เขาได้อาจจะเป็นเพราะว่าเขามาอยู่ที่ประเทศไทยนานเขารู้จักวัฒนธรรมเขาพูด
อืม
อืม
ภาษาไทยได้แล้วเมืองเรียวตะนี่เอ้ยไม่ใช่เมืองเรียวตะ <laughs> ขออภัยค่ะคุณเรียวตะ <laughs> เมืองซากะนี่ก็ต้องการเหมือนกับว่าดึงดูดคนไทยเนาะให้มาเที่ยวที่เมืองเล็กๆแห่งนี้
เออ ใช่
ทุกอย่างก็เลยแบบเหมาะกันเลยเออ
ลงตัวก็ลงเหตุผลแหละว่าเขาก็พยายามบอก
ค่ะ
ข้อสอบสำคัญก็คือเขาบอกไปแล้วว่าเขาจะทำให้คนไทยเนี่ยไปเที่ยวที่เมืองซากะให้ได้มากที่สุด
อืม
ค่ะ
เออ
เนี่ยแหละนี่คือเหตุผลที่คุณเรียวตะได้
อ่า
เนี่ยก็เป็นเหตุฮะ
แล้วก็ หนึ่งในคนที่ไปก็คือคุณวงศ์ทนงนี่แหละ
ใช่ <laughs> เนี่ยแหละคือเรียกว่าเป็นคนแรก
ไม่แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นเหมือนกลยุทธ์อันหนึ่งเนาะเวลาที่เรา
ๆอืม
ค่ะ
จะประชาสัมพันธ์สร้างภาพลักษณ์ให้กับสถานที่ที่ใดที่หนึ่งก็แล้วแต่เนี่ยก็คือเราก็ต้องเชิญคนที่เรียกว่าเป็นบุคคลสาธารณะ
ใช
ใช่
่
ในชนชาติที่เรา วางว่าเป็นเป้าหมาย
อ่
เออ
ให้เป็นคนกลุ่มแรกๆที่เดิน
า
อืม
ทางไปสัมผัสเพื่อให้คนเหล่านี้เนี่ยเอาไปบอกต่อ
ใช
อืม
เราก็ห่วังว่าวันหนึ่งจะมีคนมาเชิญพวกเราเหมือนกัน
ใช
ไปไหน่ดี
อืม นั่นแหละ
อืม <laughs> ไปไหนก็ได้
ไปไหนดี
<laughs> ที่เราอยากไป <laughs> เออ
เนาะ
นะแต่ว่าอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นหนังสือที่อย่างที่โบวี่บอกอะค่ะที่มาที่ไปเนาะของการเดินทางของคุณวงศ์ทนงเนี่ยมันก็มีเรื่องราว
อืม
ค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็นำมาสู่งานเขียนเล่มนี้
ใช
และจริ่งๆแล้วเนี่ยมีคนไทยหลายคนมากเลยนะคะที่เหมือนได้รับการแต่งตั้งเนาะให้เหมือนเป็นตัวแทน ด้านการท่องเที่ยวของเมืองต่างๆในประเทศญี่ปุ่น
อื
คือมีคนไทยเยอะมากนะคะ
ม อืม
ก็ มีพวกศิลปินดาราด้วยนะ
อืมอืม
แล้วก็มีศิลปินดาราหลายคนที่แบบว่าไปซื้อบ้านอยู่ที่นู่นเลยก็มี
อืม
อ่าพี่เคนหนีใช่ไหม
ก็อุตส่าห์ไปบอกชื่อ
<laughs> อันนี้เราแอบอิจฉาเบาๆเพราะรู้สึกว่าอุ้ยดีจังชีวิตเขาดีจังเลยอะไรอย่างงี้
<laughs> ก็ นะ อ่ะกลับมาที่การเดินทางของคุณวงศ์ทนงพี่
ค่ะ
อืม
โหน่งของเรานะคะ
อืม
ก็บรรยากาศ น่าตามรอยมาก
เออก็พี่โหน่งอะเนาะ
ใช่
ค่ะ
ด้วย
สไตล์การเขียน
สไตล์การเขียนสำนวนการเขียนก็จะมีความเป็นผู้ชายอบอุ่นอบอุ่นว่าแล้วอิจฉาหลายอย่างมากเลยอะตั้งแต่พี่โหน่ง
ค่ะ
ใช้คำพูดว่าหญิงสาวของผมอะไรอย่างเงี้ยเอ
เออ
ค่ะ
อ ทั้งเล่มนี่หนูอิจฉาอยู่คนนึงมากเลยคือคุณปิ๋มปิ๋มซังเนี่ยเออ
ปิ๋มเออปิ๋มซังปิ๋มซังก็จะไปด้วยกับพี่โหน่งนี่แหละสองค่น
ใช โหยมีความแบบ
ค่ะ
ละมุนนะพี่โหน่งนะ
<laughs> แต่ก็จริงๆก็คือเริ่มต้นจากเดินทางไปถึงสนามบินเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
เรียวตะก็ไปรับ
ค่ะ
แล้วก็พาไปตามสถานที่ต่างๆซึ่งก็เป็นสถานที่ที่เขาอยากให้พี่หน่งไปดูนั่นแหละ
อ่าฮะ
ถูกต้อง
อืม มีหลายที่นะ
เนาะก็จะไล่ไปเลยนั่นแหละ
ค่ะ
เออแต่ละที่แต่ละที่เออ
คืออย่างในหนังสือเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น21บท
ใช
อ่าฮะ
่
ซึ่งใน 21บทเนี่ยเขาก็จะพูดถึงสถานที่แต่ละแห่ง
ค่ะ
อืม
อืม
ที่เขาได้เดินทางไปเนาะอย่างที่ เมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ฟังได้ฟังเนาะเริ่มต้นก็เล่าเรื่องเรียวตะก่อนเลย
<chuckles>
นะคะเพราะว่าเรียวตะเนี่ยเป็นเหมือนแบบเป็นตัวเชื่อม
ใช
นะ
่
ค่ะ
คะแล้วก็ทำให้เกิดหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาบทที่2นะคะก็พูดถึงคิโยทาเคะซัง
อืม
นี่
นะคะ
ชื่อจำยาก
<chuckles> เออ
ชื่อจำยากแต่ว่าคุณคิโยเนี่ยเรียกชื่อเล่นแล้วกัน
อาคิโยคิโย
ค่ะ
คุณคิโยเนี่ย
<laughs>
เนาะก็แบบว่าเป็นเหมือนหญิงสาวใช่ป่ะเ
ใช
อ่าฮะ
่
ป็นหญิงสาวสูงวัยนิดนึง
อืม
แต่ว่าคือเป็นเอกลักษณ์ของคนญี่ปุ่นอ่ะคือเขาก็จะมีความนอบน้อม
เนาะเออใจดีอย่างเงี้
อื มใจด
นอบน้อมใจด
ยเอีอี
คือแบบว่าดูอบอุ่นอ่ะผู้หญิง
เนาะ
อืมใช
ญี่ปุ่นอ่ะมีความเป็น่แม่บ้าน
ใช่
ใช่
สูงมากนะคะ
ใช่
บทที่3ก็คือคนโนะซัง
อ
อืมือันนี้ก็เป็นผู้ชายในฝันไหมอืม
ม
ของฝันของใคร
ของใครก็ได้คือแต่
ของนุเหรอ
<laughs> ของโนะ
เขามีภรรยามีลูกแล้ว
<laughs> อ๋อเขามีภรรยาแล้วใช่ใช่
<laughs> เออ แต่เรารู้สึกว่านี่ไงเป็นความฝันของเราไงแต่เป็นฝันที่เป็นไปไม่ได้
นะคะบทที่4ก็คือฟาร์มเล็กๆบนเนินเขา
อ
เอ
โอ้
ื
อ
ยอัน
ม
อันนี้ก็เออฟิน
นี้แบบ คืออาชีพเกษตรกรของญี่ปุ่นเนี่ยถือเป็นอาชีพไฮโซนะ
ค่ะ
ใช
คะ
่
เออ
คืออย่าเอาภาพเกษตรกรบ้านเราแบบไปเทียบเลยนะคือมันคนละเรื่องอะ
เออ จริง
อืม
แต่เราก็หวังลึกๆในใจว่าวันหนึ่งเนี่ยเกษตรกรบ้านเราจะได้ยกระดับ คุณภาพชีวิตเหมือนเกษตรกรชาวญี่ปุ่นนะ
อืม ใช่
เฮ้ยแต่หนูว่าก็ตีตื้นขึ้นมาแล้วนะเพราะทุกวันเนี้ยคนรุ่นใหม่ไป
ใช่ใช่
ค่ะ
ทำเกษตรเยอะ
สมาร์ทสมาร์ทยัง
ไม่แต่อันนี้เราก็ต้องมองแบบ
ใช่ ถ้าเปรียบเทียบกับเขา
เขาที่เป็นเขา
รุ่นเนาะ
ใช่ไหมอืม
มองแบบญี่ปุ่นที่เป็นญี่ปุ่นอ่ะเพราะเขาให้
อืม
อืม
ความสำคัญกับเรื่องอาหารไง
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะเขาก็จะให้ความสำคัญกับอาชีพที่สร้างอาหาร
อ
อื
โดยเฉพาะอาชีพเกษตรกร
ม ค่ะ
อืม
ก็จะเป็นอาชีพที่ เป็นเหมือนเป็นชนชั้นสูงอ่ะ
อ่
อืม
รายได้ดีนะคะแล้วก็ได้รับการยกย่อง
า
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีฟาร์มเล็กๆคือแบบฟาร์มเล็กใหญ่ไม่เกี่ยวเลยนะแต่ถ้าเขาสามารถผลิตอาหารที่มีคุณภาพได้เนี่ย
อืม
ค่ะ
ก็รวยได้เหมือนกันนะใน
อื
ใช่ใช่
ญี่ปุ่นอ่ะ
ม
เพราะฉะนั้นบทที่4อันนี้แบบอ่านแล้วเราก็ชวนฝันมาก
อยากจะไปเป็น
ค่ะ
ชวนฝัน
เกษตรกรที่ฟาร์มนั้นเลยเออ
อยากจะไปเก็บผักเก็บหญ้า <laughs> ในฟาร์มเล็กๆบนเนินเขาบ้างนะคะคุณดูบรรยากาศมันสวยงามมากเลยเนาะบทที่5ก็คือการเดินทางของความหวาน
อื ม อ
อื ม
ไปญี่ปุ่น
ม
อันนี้เหมาะกับเรามากเหมาะกับหนูก็ได้เหมาะกับหนู
แล้วก็ ใช่ไปญี่ปุ่น ต้องกินของหวานค่ะต้องกินของหวานเพราะว่าเขาเป็นดินแดนที่แบบขนม
เออ
เออ
เยอะมาก
เยอะมาก
แล้วของหวานอร่อยมากเนาะ
และขนม
จริง
เออ
ของแต่ละเมืองก็มีเอกลักษณ์
ถูก
อืม
มีเรื่องราวค่ะของกินทุกอย่างมันมีเรื่องราวโอ้
ต้อง ใช่มันมีเรื่องของประวัตินี่แหละเออ
ชอบตรงเนี้ยชอบความเป็นญี่ปุ่นเนาะอืม
โห อ่า ก็เลยคิดว่าอีกหน่อยขนมหม้อแกงเราเนี่ย
ต้องมีเรื่องราวนะ
<laughs> ก็ควรจะมีเรื่องราวไหม
เออมันต้องมีเรื่องราวเรื่อง
ไม่จริงๆของเราก็มีเรื่อง
หม้อ
เล่า
ราวนะแต่คนแบบ
แกงเมืองเพชร
เออ
อะไรอีก
ทองหยอดทองหยิบเออ
ทองหยอด
เออ
ฝอยทองขนมชั้น
เออ
ขนมครกเนี่ย
ขนมครก ขนมครกอ่ะมันควรจะต้องมีเรื่องราวอ่ะ
<laughs> เฮ้ยมันต้องมีเรื่องเล่านะเออ
ก็มีนะเป็นนิทานด้วย
ขนมครกเนี่ยแม่สอนว่าขนมครกอ่ะเปรียบเหมือนรักเขาข้างเดียว
ค่ะ ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เออ
ก็มันไหม้ข้างเดียวไงมันไหม้ข้างนอก
อ๋อ
โอ้เว้ย
โอ้ก็ช่างคิด
เห็นไหมแม่เนี่ยแม่เป็นครีเอทีฟ
เออ เออ
แม่บอกขนมครกอ่ะเหมือนรักเขาข้างเดียวนี่จริงๆขนมไทยมันควรจะมีเรื่องราวเนาะ
อ่า
ใช
แบบญี่ปุ่นบ้างนะคะบทที่6ก็คือออนเซ็นในตำนานนี่
่ อืม เออ
ใช่ไหมไปญี่ปุ่นไม่ได้ออนเซ็นเนี่ย
อ่าอ่า ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
เออ
เออต้องไป
แต่เขาเป็นออนเซ็นรวมไง
ใช่
ที่มัน
ชายหญิงรวมกันเลยอ่ะ
เออน่ากลัวตรงนี้สำหรับหนูนะ
เออ
แต่เขาไม่กลัว
แต่มันเป็นวัฒนธรรมของเขาอะ
แต่เขาไม่กลัว
คือหนูยังไงก็ได้หนูจะไม่แช่ออนเซ็นรวมเด็ดขาด
เวลา ไปญี่ปุ่นคน
เออ
คือเวลาไปออนเซ็นญี่ปุ่นอ่ะเขาจะได้รับแจกผ้าขนหนูใบเล็กๆมาผืน
เอ
อ่า
เล็กๆมาซึ่งคน
อ
อ่า
ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเอามาใช้แบบ โปะศีรษะ
โปะใช่โปะหัว
เออ
เพื่อ
โปะหลังอะไรอย่างงี้อ่า
ระบายความร้อนอะไรอย่างนี้นะ
อืมอืม
คนไทยเนี่ย
เอามาปิดเหรอ
เอามาปิด <laughs> แต่ผืนมันเล็กมากไง
เออมันปิดไม่มิดหรอกเออ
มันต้อง คือถ้าผู้ชายอ่ะเขาปิดได้จุดเดียว
อ่าเลือกปิดเลือกปิด
แต่ถ้าผู้หญิงอ่ะ
มันต้องเลือกสักจุด
มันต้องเลือก มันต้องเลือกจะเอาจุดบนจุดล่าง มันลำบากตรงนี้
เออปิดตาแล้วกัน
เออ เออใช่ ไม่เห็น
ส่วนใหญ่เอามาปิดตาเลยจ้ะ
ไม่เห็นอะไร
เออ
ปลอดภัยสบายใจ
ถ้าเราไม่เห็นใครใครก็ไม่เห็นเราโอเค
ใช
ถูกนี่เอาหลักการเล่นซ่อนหามา
เออ่ ใช่ใช่
ปิดตาไว้ นะคะบทที่7ก็คือลูกสาวของพระ
อ
อื
มเอือพระของญี่ปุ่นนี่จะไม่เหมือนกับพระบ้านเราใช่
ม อ่า
ใช่คือเขาก็เป็นอีกนิกาย
ไหมคือเขาสามารถมีครอบครัวได
อืมอืม
หนึ่ง้ค่ะเขาก็เป็นนิกายเซนเนาะซึ่งพระเขาสามารถที่จะมีครอบครัวได้
อืม อืม
พระบางรูปนี่แบบเป็น alternative มากเลยนะ
อืมอืม
ยังไงคะ
คือกลางวันเป็นพระกลางคืนเป็นนักดนตรีก็มี
อ๋ออืมอืม
เออโอ้ดู ดูสบายดีเนาะดูรีแลกซ์ดีอะ
ใช่ๆๆ
ไม่ <laughs> คือเป็นความเชื่อ
เอาเลยเหรอ
มันเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องของเขาเป็นอีกนิกายหนึ่งซึ่งไม่ได้แบบ
เขาคือเป็นนิกายเซนไง
ใช
เซนนี่คือแบบ
่
ไม่ได้เคร่งมากใช่ไหม่
ไม เซนนี่คือเขามีความเชื่อ
คนละแบบ อืม
ของเขาเหมือนกันก็คือแบบเขาไม่ได้มายึดหลักการหรือว่าอะไรที่แบบเป็นในสายหินยานแบบบ้าน
อ่า
อื
เราไง
อืม
ก็จะคนละสายแต่ว่าก็คือเป็นพุทธเหมือนกัน
มๆๆๆๆ ใช่ๆอืม
อืม
นะคะอ่ะบทที่8พูดถึงเซนแล้วก็ต้องมาเจอเซนบอย
เออ
อื ม
เจ้าของหน้าปกตอนแรกนุกคิดอยู่เอ๊ะหน้าปกนี่เป็นใครวะอ๋อ
เห็นไหมเซนน่ะ
เออ
เออ
อะไรก็เซนญี่ปุ่นน่ะทุกอย่างคือเซน
เออเออชอบความเป็นเด็กของเขาเนาะความน่ารักคำตอบของเด็กมัน
นะคะ
ใช
น่ารักเสมออ่ะ
ใช
่
เอ่อ
นะคะแล้วก็บทที่9ก็คือนักปรุงแกงกะหรี่นะคะ
อา
อื มเนี่ยผู้ชาย
ใช่แกงกะหรี่อร่อย
เออ
เดี๋ยวก็อร่อยจริงๆแกงกะหรี่บ้านเขาอร่อยจริงๆ
แกงกะหรี่บ้านเขานะเออ เออๆมัน
อืม
คือไปญี่ปุ่นน่ะไม่ปกติเป็นคนไม่กินข้าวเยอะไงแต่
เออ
อ่า
พอไปกินข้าวแกงกะหรี่เขาอะ
ๆมันต้องกินอะเนาะ
ไม่เหลือสักเม็ดอะ
เอ
เฮ้ยแกง
อ่า
อ
กะหรี่เขาอร่อยจริงๆแล้วเขาก็จะมีแบบ
ไม่ใช่หิวใช่ไหม
ไม่ใช่หิวด้วย <laughs> ก็หิวด้วยแล้วเขาก็จะมีเครื่องเคียงเป็นแบบผักดอง
อ่า
อืม
ซึ่งผักดองเขาก็แบบรสชาติเป็นเอกลักษณ์อะ
อร่อย อื
แล้วเขาให้เติมไม่อั้นด้วยผักดอง <laughs> ชอบตรงเนี้ย
มๆสำคัญตรงนี้แหละ <laughs>
นะคะแล้วก็ตอนที่10ค่ะเปลี่ยนชีวิตมาเป็นช่างไม้
เออ
เอออันนี้ก็น่าสนใจ
อันนี้ก็ชอบเออๆๆช่างไม้นี่
คำคมดูชอบคำคมมากเลยอ่ะ
ค่ะ
ก็ชอบ
เออ อืม
นะคะตอนที่11ก็คือเจ้าแม่บ้านดิน
เออื
อ ม
บ้านดินเนาะอยากทำบ้านดินได้เอาจริงๆ
เออ ไปเชียงใหม่เลยค่ะตอนนี้ <laughs> ไม่ต้องไปญี่ปุ่นค่ะไปเชียงใหม่ก็ได้
คือมันน่าจะแบบ เออ ยังคิดอยู่ว่า
แต่ว่าอันนี้บ้านดินของเขามันดูเป็นโครงการใหญ่นะ
อ่
เออ
เพราะว่าใน
า
เออ
บ้านดินมันจะมีอีกหลากหลายโครงการให้แบบให้เราได้รู้จักอืม
อืมอืมอืม
ใช่นะคะแล้วก็บทที่12หน่อย
อ
อืม
อืื ม
มคุณหน่อยเลย
แน่นอนแน่นอน
หน่อย
คุณหน่อยเลย
หน่อยอ่ะ
<laughs> หน่อยหน่อยกับคุณเรียวตะ
<laughs> ก็หน่อยอ่ะ <laughs> นะคะบทที่13ค่ะไทยญี่ปุ่น
อืม
อืม
อันนี้ก็พูดถึงความสัมพันธ์ความเชื่อม
ใช่
ค่ะค่ะ
โยงเนาะจริงๆแล้ว เรากับญี่ปุ่นเนี่ยมีความใกล้ชิดสนิทสนมกันในหลาย
อืม
อืม
แง่มุมแบบเชิงลึกเรื่องวัฒนธรรมอ่ะ
ค่ะ
ก็มีความคลิกกันนะ
อืม
แล้วรวมถึงคนไทยอ่ะคนญี่ปุ่นเนี่ยคือมันดูเป็นแบบมุ้งมิ้งน่ารักอ่ะ
เนาะดูตะมุตะมิอ่ะอืม
ตะมุตะมิ นะคะความเป็นไทยความเป็นญี่ปุ่นเนี่ยบทที่17ค่ะห้องสมุดมีชีวิต
โอ้โฮอันนี้ชอบ
เออ
อันนี้
มากเลย
อันนี้
น่าจะแบบหลายคน
แล้วอยากไป
เออใช่ใช
น่าจะชอบ่ทุกคนน่าจะชอบบท
อืม
อยากไปด้วย
นี้
เนาะ
ถ้าไปแล้วอยากไปที่ห้องสมุดนั้นเลยค่ะเพราะรู้สึกว่ามันน่าจะเราคงได้อยู่ทั้งวันอะในนั้นน่ะ
อ่ะ ค่ะ อ่ะความมีชีวิตของห้องสมุดที่นี่
จริง
อืม
คือยังไง เล่าสิ
ความมีชีวิตเหรอคือมันอยู่ท่ามกลางแบบ
เออ
เป็นหุบเขาอะข้างหลังเป็นภูเขา
อ่า
อาจจะการออกแบบอะไรอย่างนี้
เออแล้วเรื่องของการ
ถูก
ด้วยเออ
ออกแบบให้แบบใช้ไฟใช้แสงอาทิตย์อะไร
อืม
อืมอืมอืม
เงี้ยเออมันดูแบบน่าเข้าไปนั่งรวมไปถึงเรื่องของการหนังสือต่างๆอะมันเยอะมากไงและที่สำคัญก็แบบเรื่องของผู้คนด้วยที่เขาให้ความสำคัญกับห้องสมุดอันนี้
ใช่ไหม
จริงแล้วเขามีความซื่อสัตย์เนาะที่แบบ
ค่ะ
หยิบตรงไหนก็ทนุถนอมหนังสืออะไรเงี้ยแล้วก็เอากลับจริงๆมันมีร้านอะไรนะร้านกาแฟใช่ไหมที่ร้านเครื่องดื่มอ่ะ
อืมอืม ค่ะ
อืม
เท่าที่หนูจินตนาการ ก็อ่านแหละไม่ใช่จินตนาการ <laughs> คือแบบมันโอเคอ่ะสำหรับหนังไอ้เขาเรียกอะไรอะห้องสมุดของที่นี่อะเนาะ
เพราะว่าห้องสมุด
ค่ะ
เออ
อ่ะมันมีทั้งห้องสมุดที่เขาให้ยืมหนังสือได้และมันมีร้านหนังสือที่สามารถซื้อหนังสือได้เหมือนกันคือมันอยู่
อ่า อ่าอ่า
อ่า
ในเขตเดียวกันอ่ะคือถ้าใครอยากซื้อก็ไปซื้อร้านหนังสืออยากยืมก็มายืมห้องสมุดที่สำคัญอ่ะที่มาที่ไปมันก็น่าสนใจ
เออ ใช่ใช่
มีเรื่องราว
เออ
เออ มีทุกที่อะญี่ปุ่นคือดีมากอะเออ
ต้องมีเรื่องราวนะคะทุกๆสถานที่ของเขาเนี่ยจะต้องมีเรื่องราวเข้ามาเป็นส่วนประกอบสร้างเสน่ห์นะคะให้กับการเดินทางของนักเดินทางทุกคนด้วยค่ะ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
ออกจากห้องสมุดกันค่ะเพราะว่ายังมีอีกสถานที่มากมายนะคะที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ทำอะไรเล็กๆง่ายๆก็มีความสุขได้ของคุณวงศ์ทนงชัยณรงค์สิงห์ค่ะ
ค่ะ
โอ้ตะกี้เราก็พาไปหลายจุดมากเนาะ
ใช
ใช
ของเมือง่ที่ชื่อว่า
่ ซากะ
ซากะ
เมืองซากะประเทศญี่ปุ่นนะคะ ออกจากห้องสมุดปุ๊บเนี่ยบทที่15นะคะพี่โหน่งก็พาเรากลับไปยืนที่เดิม
ค่ะ
วันนี้คือชื่อตอน
อืม
อ๋อกลับไปยืนที่เดิม
กลับไปยืนที่เดิมกลับมาเยือนที่เดิมนะคะและบทที่16ค่ะเจ้านายผู้น่ารัก
เออนี่ก็น่ารัก
นี่มันเป็นเสน่ห์ของเรื่องเล่าเนาะก็
น่ารักจริงๆอะ
ใช
ค่ะ
คือไม่ได้พูดถึงแค่สถานที่แต่พูดถึงผู้คน
่ ผู้คนแล้วเรื่องของผู้คนนี่แหละน่าสนใจ
เออ จริง น่ารักมากด้วย
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของเจ้าอย่างเจ้านายเนี่ยก็คือ
เนาะ ค่ะ
ดูไม่มีความเป็นเจ้านายเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ
คือขับรถให้ลูกน้องแล้วแบบขับรถไปทุกวันนะคือไป
ขับรถให้ลูกน้อง <laughs> เออ เออ
มารับลูกน้องไปทำงานทุกวันทุกวันเลยเอ
ผ่านหน้าบ้านเนี่ยเออไหนๆ
ค่ะ
อ
ก็ไหนๆแล้วคือไม่มีความเจ้ายศเจ้าอย่างเลยเนาะเออ่น่ารักอ่ะเป็น
ใช
ไอ้แต่อันนี้มันเป็นเหมือนแบบปรัชญ
เมือง
เอ
าของกา
ค่ะ
อ
รทำงานของคนญี่ปุ่นเลยนะ
เออเออเออ
ก็คือแบบเหมือนกับเขาก็จะ เรียกว่าเขามีความเป็นหนึ่งเดียวอ่ะ
อืม
อืม
เขาก็จะไม่ได้มีแบบเจ้ายศเจ้าอย่างเจ้านายลูกน้องอะไรเพราะว่าอย่างงานเขียนหนังสือหลายๆเล่มที่เราพูดถึงการทำงานร่วมกันของคนญี่ปุ่นเนาะ
อืม อืม
ค่ะ
เราจะเห็นเลยว่าบางทีเจ้านายเขานี่แบบลึกซึ้งอ่ะ
อืม
เออความ
มันเหมือนครอบครัวมากกว่า
ใช่ใช
มันเหมือนการอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวมากกว่าการเป็นเจ้า
่
ใช่ค่ะ
นายลูกน้องนะคะแล้วก็บทที่17ก็คือผู้สืบทอดงานฝีมือ
อื
อื
มเออ
ม
ใช่ไหม
เรื่องนี้ก็ชอบ
เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยว่าเขาเป็นแบบเจ้าแห่ง handmade อ่ะ
ใช่
เออ
แล้วคือสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นแบบคุณปู่คุณพ่อแล้วก็จนมาถึงรุ่นลูก
อ่า อ่า
เออแล้วแต่ละรุ่นคือมีความแตกต่างกันโดย
ใช่
เออ
เฉพาะเรื่องของความคิด
นะ
เออ
เออ
ไอ
เขาก็จะแบบมีความแบบ creativity ของคน
ใน
เออ
แต่ละรุ่น
ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
สมัยอ่ะแล้วแต่สมัยคนสมัยสมัยสมัยใหม่สมัยใครสมัยมันอ่ะเนาะ
อ่า
ใช่แต่ถ้าเป็นเราอะที่เป็นเราจริงๆนะที่เราทำในแบบเราอาจจะเพราะว่าเราจำของคนเขาไม่ได้
เออ
<laughs> เราก็เลยต้องดัดแปลงไปคิดเองในแบบเรา
ไม่หรือไม่ก็เราก็จะดัดแปลงเพราะเราขี้เกียจ
ใช่เออ
เออ
<laughs> เราไม่อยาก
อันนี้มันง่ายกว่า
<laughs> เราไม่อยากหลายขั้นตอนขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ไม่ได้พิถีพิถันแบบคนญี่ปุ่นก็ทำเนาะ โอ้ยตายละ
<laughs> นะแต่ว่า คือเราพอความที่เขาต้องสืบทอดอะไรกันแบบหลายชั่วอายุคนเนี่ย ความเป็นญี่ปุ่นเนี่ยบางทีเราก็จะเจอร้านเต้าหู้ที่แบบเขาสืบทอดกันมาเป็นร้อยปีอะ
โอ้ใช่ใช่ใช่
อืม
แล้วก็มาถึงยุคปัจจุบันที่แบบไม่ได้แบบเงียบๆด้วยนะ
เออ
ขนมหรืออาหารการกินที่ตกทอดกันมาแบบนี้ค่ะไปแล้วแบบต้องรอคิวอะ
เออยืนย
เออ
รอคิวกันแบบยาวนานมากไม่ได้ไปแล้วจะได้กินกันง่ายๆนะคะ
าวเลยอืม
ใช่นอกจากความอร่อยแล้วเรายังได้กิน story เข้าไปด้วย
ใช่
เดี๋ยวที่กิน story รู้สึกจุกเลยค่ะ
เนาะเออ <laughs> เออใช่มันจะอิ่ม
คือยืนจนเมื่อย
ยืนรอนาน
เออ
<laughs> กว่าจะ
มันอาจจะมีคุณค่าทางจิตใจก็ได้
ใช่ไหม
เออ
เนาะเอออะไรแบบนี้อืม
อะไรแบบนี้นะคะคือเขาก็เน้นเรื่องของการสืบทอดนะคะคือ
ค่ะค่ะ
อืม
ไม่ให้อะไรมันหายไปตามกาลเวลาด้วยนะคะแล้วก็บทที่18ค่ะขึ้นไปบนภูเขา
ใช่ อ
เอออันืนี้น่าแบบอิจฉาเนาะ
ม
ใช่ไหม
เออเป็นคน
<chuckles>
คือญี่ปุ่นเขามีทุกอย่างอ่ะ
เออ
เออ
เขามีแบบไร่นาเทือกสวนไร่นาและเนื่องจากเขาเป็นเกาะไง
เออ
เออ
เขาก็จะมีภูเขาเยอะมากอะค่ะ
ใช่
ต้นไม้เขียวๆชอุ่มชอุ่มเนาะอืม
ต้นไม้เขียวๆ ใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
นะคะเราเวลาแบบนักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยด้านหลังก็จะต้องเป็นภูเขาไฟฟูจิ
เออ
เออ
เป็นเอกลักษณ์ของเขา
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว <chuckles>
มาถึงแล้ว คือความเป็นภูเขาของญี่ปุ่นเนี่ยก็น่าสนใจ
อืม
อืม
แล้วก็สวยงามมากๆนะคะบทที่19ก็คือคุณลุงนักอนุรักษ์อุโมงค์
โอ้ยอันนี้ชอบเหมือนกันนะคือ
ความมีความเป็นคุณลุง
อินไหม
เออมีความเป็นคุณลุงแล้วก็มีความเป็นแบบว่าเรียกอะไรอ่ะ
สูงมาก <laughs> เออ ด้วยความ
นักแบบ present
เออ
เออ
present ที่ของตัวเองถึงแม้ว่าจะเป็นแค่แบบอุโมงค์เล็กๆอย่าเรียกว่าอุโมงค์จริงมันแค่ทางลอดผ่านเองเนาะ
เออเออเออ
เขาเรียกว่ามีความ
เออ
ใช่
เชี่ยวชาญในที่ที่ตัวเองอยู่มีความรู้ในสิ่งที่แบบเนี่ยรอบตัวเออ
เออมีความรู้ใช่ แค่สิ่งเล็กๆน้อยๆอ่ะแต่คุณลุงแบบ
ค่ะ
เนี่ย
ทำอย่างคุณแบบทำอย่างตั้งใจทำอย่างมุ่งมั่นนี่งานฉันนะเอ
อืมอืมอื
เออ
อ
ม
คือมีความเชี่ยวชาญในสิ่งที่ตัวเองทำอ่ะเนาะ
จริงจริง
ใช่
อืม
แล้วเรารู้สึกเลยว่าเราเวลาเราได้คุยกับคนพวกเนี้ยคือเราก็อินไปกับเขาด้วย
ใช่
ใช่
เออ
นะ
ใช
จริง
่
เราจะรู้สึกอินเลยเพราะว่าคนที่เขาทำเขาอินจริงๆอ่ะ
จริง
เนาะ
อืม
เออ
คือเขาจะบอกว่าตรงนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงพา
เออ
อ่ะฮะ
เดินไปแบบมีความเป็นปราชญ์
เออจริ
เออ
<laughs> เออ
งจริง
ไอเรื่องธรรมดามันก็เลยไม่ธรรมดาไง
ใช
ใช่ใช
แค่ไอ่ทางลอดอะก็เป็นอุโมงค์ได้อะ
่ เออใช่ใช่
โอ้สนุกอะสนุก
ชอบอ่ะเออน่ารัก
เออ
มากนะคะ
อืม
แล้วก็บทที่20ค่ะต้นไม้3,000ปี
เออ
โอ
เออ
มันใหญ่มากเนาะ
้ย
เอออยากไป
มัน 3,000
3,000ปี
กอดบ้าง
ปีเลย
แล้ว
อ่ะเออ
นะมันคงโอ้โหต้นมันคงแบบ
100 ปีเราก็แบบกรี๊ดแล้วอ่ะเออ
กี่คนโอบก็ไม่รู้อ่ะเออ
3,000 ปีอ่ะ
เออ
เอ้ยแต่ว่าญี่ปุ่นอ่ะเขาจะมี story เรื่องต้นไม้เยอะ
อย่างนี้เยอะเนาะเออ
เออเออเออ
จริงๆจำเรื่องคุณปู่ต้นสนได้ไหม
เออ เออเออ
คุณปู่ต้นสนที่แบบเป็นสัญลักษณ์ของการฝ่าฟัน
อืม
อืม
คลื่นยักษ์สึนามิที่แบบใหญ่
อืม
อืม
ที่สุดของญี่ปุ่นลูกหนึ่งอ่ะที่แบบว่าทำลายเมืองทั้งเมืองเลยแต่ว่าคือคุณปู่ต้นสนอันเนี้ยเขาสามารถที่จะอยู่รอดมาได้
อืมอืม เพราะเนี่ย
อืม
แล้วก็เลยได้รับการอนุรักษ์ให้เป็นแบบคุณปู่ต้นสน
กัน
อืมอืมอืม
น่ะ ก็มีชื่อแบบว่าเขาจะมีชื่อ
เออ
ใช่ใช
ตั้งชื่อ่แบบยกย่อง
เออเออ
นะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์เหมือนกับสร้างขวัญกำลังใจอ่ะให้กับคนญี่ปุ่นที่จะต้อง
อืม
อืม
ฝ่าฟัน มหันตภัย
อืม
คือญี่ปุ่นนี่เป็นเมืองแห่งมหันตภัยอ่ะเพราะฉะนั้นเขาจะ
เนาะ
จริง
ต้องมีการใช้แบบสัญลักษณ์ในการปลุกปลอบจิตใจเนี่ยเยอะมาก
อืม
แล้วเขาก็ต้องแบบนอบน้อมกับธรรมชาติ
ใช
ใช่
เนาะ
่
ใช่ไหมคุณปู่เนี่ย
อืม
คุณปู่ต้นไม้ 3,000 ปีอะ
<chuckles>
คุณปู่อยู่มาได้นี่แบบว่ายิ่งกว่าปู่อีกนะเป็นทวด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 เลยอะ
เออเป็นซุปเปอร์ทวดแล้วอะตอนนี้ <chuckles>
เนาะ อารมณ์ถ้ามีกล้องวงจรปิดติดตั้งแต่คุณปู่เป็นหนุ่มเนี่ยเราคงจะเห็นอะไรแบบ
ค่ะ
เนาะการเติบโตเนาะอืม
เยอะมากเออ
ใช่ไหมแต่มันก็ทำให้เห็นเลยว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็พยายามจะเชื่อมโยงตัวเองกับธรรมชาติ
ใช
ใช่ค่ะ
นะคะคือเนี่ยอย่างที่หนูบอกอะถูกต้องเลยเขาจะนอบน้อมกับธรรมชาติต่อให้เขาเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยียังไงก็แล้วแต่เนาะเขาก็ไม่ละทิ้งความเป็นธรรมชาติด้วย
่ ใช่เขาให้ความสำคัญกับธรรมชาติแล้วเรียกว่าเขาอยู่เป็นหนึ่งเดียวกับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ธรรมชาติอะไม่ไปฝืนมันอืม
นี่ล่าสุดอ่านสกู๊ปมาคือญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีนวัตกรรม
ใช่ใช่
อืมอืม
อะไรแบบสารพัดเนาะแล้วล่าสุดนี่มีบริษัทที่เป็นผู้ผลิต เครื่องไฟฟ้าเจ้าใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหถ้าเอ่ยชื่อมาก็ทุกคนรู้จักเขาผลิตหลอดไฟขึ้นมาจ้ะ
อืม อืม
หลอดไฟทางนี่แหละไฟข้างทางเนี่ยจุดขายของหลอดไฟทางเขาคืออะไรรู้ไหม
อืม
คือจะไม่ทำให้เกิดแสงจ้าเกินไปจนไปบดบังแสงของดวงดาวบนท้องฟ้า
โอ
โอ้โห
โอ้
้ย
เดี๋ยว
พระเจ้า
เออ
แล้วมันจะสว่างแค่ไหนอะ
คือ
เออมันจะนวลๆใช่ไหม
มันจะนวลนวล
เออมัน
เออ
คือเวลาที่แบบเราอยู่ในเมืองไง
อ่
อ๋
ประ
า
อ
เด็นคือในเมืองมันสว่างใช่
อ่า
สว่างใช่
ไหมมันสว่างมากสว่างไสวจนเราไม่เห็น
อ่า
ไม่เห็นดาว
แสงของ
อืม
ใช
ดาวบน
อืม
่
ฟ้า
อืม
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยออกแบบนวัตกรรมไฟทางใหม่
อ๋
อ๋อ
ที่จะไม่สว่างจ้า
อ
อ๋อ
ให้มันนวลพอ
จนไปบดบัง แสงของดวงดาวบน
โอ้ยแค่คอน
จะ
ท้องฟ้า
เซปต์เขาก็แบบ
เออเนาะ
แค่คอนเซปต์ว่ากินขาดแล้วอ่ะ
เออ
พระเจ้าช่วย
ญี่ปุ่นนี่ญี่ปุ่นจริงๆนะ
ญี่ปุ่นนี่คือญี่ปุ่น
เออ
มีความแบบ
น่ะ
เออ
ละเอียดอ่อนมาก
เนาะเนาะ
นะ
เออ
เออ
และบทสุดท้ายค่ะของหนังสือเล่มนี้นะคะของคุณวงศ์ทนงทำอะไรเล็กๆง่ายๆก็มีความสุขได้ก็คือบทสรุปที่ว่าความสุขของเราก็เท่านี้
ใช
นี
นี่
่
่
ชอบความฝันของพี่โหน่ง <laughs> เอาจริงๆความฝันของพี่โหน่งที่สรุปตอนท้ายมันก็เหมือนความฝันของเราเวลาเราอ่านหนังสือเล่มนี้จบคือถ้าเราสมมุติตัวเองว่าถ้าเราไปอยู่ในเมืองนี้เราจะทำอะไรบ้างใน
ค่ะ อืม ค่ะ
อะไร
แต่ละวันน่ะพี่โหน่งก็สรุปมาเรียบร้อยแล้วล่ะ
ค่ะ
ว่าในแต่ละวันพี่โหน่งจะทำอะไรอ่
<laughs> ใช
ื
เราก็มีหน้าที่ลอก
ม
เออใช่เพราะเราก็เออเราก็อยากเป็นแบบนั้นอ่ะมันมีความสุขเนาะ
<laughs> แต่เราลองไปก่อนไหม
เอ
ใช
เออเราต้องลอ่งไปก่อน
อ
ใช
ว่าถ้าเราไป่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเราสามารถทำอะไรที่เมืองนั้นได้บ้างเออ
อืมเนาะ
ใช่ใช่เออ
นั่นแหละ
นะแต่ก่อนที่เราจะลองอะไรแบบนั้นเราต้องเก็บเงินก่อนไหม
ถูกต้อง
ถูก <laughs> แล้วเครื่องบินต้องไปด้วยต้องเปิดด้วย
ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าเขาจะเป็นชนบทเล็กๆอ่ะ
ค่ะ
อ่า
แต่มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะเอ
ถู
อืม
กเออ
อ เราต้องเตรียมพร้อมค่ะทั้งเรื่องของเงิน
ค่ะ
เวลา
อืม
รวมไปถึงข้อมูลต่างๆที่เราจะไปด้วย
ใช่แล้ว
ถูกนะคะแล้วก็หวังว่าทุกการเดินทางก็จะเป็นการเดินทางที่ประทับใจเนาะ
ใช
ค่ะ
่
แล้วก็มีความสุขนะคะได้รับพลังจากผู้คนจากเรื่องราวจากสถานที่นะคะมาทำให้เราก้าวเดินต่อไปได้ด้วย
ที่ใช่ที่สำคัญที่พี่โหน่งบอกค่ะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ความ อะไรที่มันเล็กๆง่ายๆเนี่ยมันก็สามารถมีความสุขได้
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ไปแบบมุ่งหวังให้มันเลิศหรูเกินไป
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ติดตามการเดินทางของอ่านเล่นเป็นเรื่องใน EP หน้าด้วยนะคะ ว่าเราจะหยิบเอาหนังสือเรื่องอะไรมาคุยกันนะคะ ติดตามพวกเราได้นะคะทาง Spotify Apple Podcast และ Joox ค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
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 อ่านเล่นเป็นเรื่อง คู่หูพอดแคสต์